สวัสดีครับ ร้าน Jackson ผมแจ็คจากร้าน Jackson วันนี้ ทำ แฟลงค์สเต็ก ให้ดูดีกว่าว่าเดี๋ยวจะทำกินเองพอดีวันนี้ว่าง นะอันนี้เป็นเนื้อส่วนสีข้างวัวนะครับแฟลงค์สเต็กเนี่ยเอ่อตัดแต่งมาเรียบร้อยแล้วนะบ้านเราภาษาไทยเรียกเนื้อใบบัว เนาะเวลาไปซื้อตามเขียงก็บอกว่าเนื้อใบบัว เดี๋ยวพ่อค้าที่เขียงก็ทำให้ได้ เอ่อ ตัวเนื้อเนี่ยผมหมักซอสมาแล้วเรียบร้อยมันมีซอสต้องหมักสูตรพิเศษเพิ่มความอร่อยเข้มข้นเข้าไปอีกนะครับ เกลือ โรยสูงๆหน่อยจะได้ทั่วๆเนาะ เกลือที่ใช้ ไม่ใช้เกลือสินเธาว์ ไม่อร่อย พยายามหาเกลือทะเลดีๆมา จะไปซื้อจากเกาหลีก็ได้ไม่ว่ากันแพงแต่ประเทศไทยก็มี พริกไทย ผมใช้พริกไทยดำป่น นะครับ น้ำมันมะกอก ทาไปทั่วๆโอเค ปรุงก่อนทำ season เนื้อเนี่ยทำก่อน ก่อนจะลงเตาไม่ทำค้างไว้จะลงเตาแล้วค่อยทำโอเค เตากระทะนะครับที่ร้าน Jackson ใช้แต่กระทะเหล็กแทนเซียเท่านั้น ร้อนจัดจัดน้ำควันเดือดเดือดงี้ เติมน้ำมันลงไปนิดนึง หล่อลื่นหล่อลื่น แล้วก็ ถ่ายแล้วก็ถ่าย จับเวลาไว้นะครับพยายามพลิก มันน้อยๆครั้งแต่พลิกได้แหละอยากพลิกทุกสามสิบวินาทีก็ทำได้ ต้องไปเชื่อใครว่าแบบว่าต้องไปพลิกสองทีสามทีเนื้อแต่ละชิ้นไม่เหมือนกันต้องการ ต้องการการดูแลเอาใจใส่ไม่ไม่เหมือนกันดังนั้นคุณได้เนื้อที่มันเหนียวมากมาเนี่ยคุณไปรออยู่เงี้ย มันก็เหนียวสู้คุณกลับไปกลับมาให้มันความให้ความร้อนมันกลับไปกลับข้างเข้าหากันมันดีกว่านะครับ อ่ะได้หนึ่งนาทีครึ่งประมาณนะ พลิกมา เนื้อเริ่มเห็นครัส ก่อตัวขึ้นมาแล้ว นะครับ แล้วก็ปิ้งมาอยู่งี้อีก เวลาเท่ากันนาทีครึ่งแต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอ่อมันจะเริ่มไม่มี ครัสละเพราะว่าอุณหภูมิของกระทะเราก็ลดลงอะไรมันก็ลดลงแต่ไม่ต้องไปกังวลข้างสวยข้างเดียวก็หล่อแล้ว นะ เอาความอร่อยเข้าแลกดีกว่าไปดูหน้าตามากหลอกกัน สมัยก่อนนะ สมัยก่อนไม่มีอุณหภูมิไม่มีไม่ยอมใช้เทอร์โมมิเตอร์นึกว่าเท่ เอานิ้วจิ้มโอ้นิ้วจิ้มโอ้ได้อย่างนี้นะ medium นี่ medium rare โอ้อย่างนี้งี้จิ้มจิ้มเอาดู นึกว่าเท่ เถียงกันตาย นี่ เทอร์โมมิเตอร์ meat thermometer จิ้มเข้าไปเดี๋ยวตัวเลขมันก็ขึ้นเองอะว่าอุณหภูมิภายในมันอยู่เท่าไหร่ สิ่งที่เราต้องการให้เจอ คือสี่สิบองศาจะได้ medium rare พลิกอีกสักที รอสักนาทีหนึ่งช่วงนี้เช็คอุณหภูมิบ่อยหน่อยก็ได้ ไม่มั่นใจก็เช็คอีกปึ๊บ อ่ามาละ ตรงเนี้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวขึ้นเร็วมาก เอาขึ้นได้แล้ว ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยทำวิธีนี้นะอันนี้กินเองปกติก็ตั้งทิ้งไว้เฉยๆแหละ นะครับงี้เสียเวลา ลูกค้ารอนานมานั่งห่อ อันนี้คือเรสเนื้อ เรสแบบเท่ๆแต่จริงๆไม่จำเป็นอ่ะ เอาไปห่อตั้งทิ้งไว้ข้างนอกพื้นที่อุณหภูมิห้อง เดี๋ยวอุณหภูมิภายในของเนื้อเนี่ย มันก็จะสูงขึ้น พร้อมกับเอ่อ เนื้อที่มันโดนความร้อนโปรตีนที่มันโดนความร้อนที่มันหดเกร็งอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะ เอ่อมันจะขยายตัวออกมันขยายตัวออกมันก็ทำเนื้อมันก็ช่วยให้เนื้อเรา นุ่มลงแล้วก็อุณหภูมิที่มันอยู่ภายในเนี่ยมันก็จะกระจายได้มากขึ้นเนาะก็จะไม่มีแบบจุดแดงๆอยู่ตรงกลางอะไรเงี้ยก็เนื้อออกมาก็ดูหน้าตาสวยงาม เอาจริงหั่นกินเลยก็ได้ตอนนี้แต่น้ำไหลเพียบเลย มาแกะดูกันไหม เราได้อะไรมา อืมได้เนื้อสเต็กมาหนึ่งชิ้น มี crust ขึ้นกับกรอบน่ากินแป้งนี่ทำ crust ง่ายเป็นหนึ่งในชิ้นที่ทำ crust ง่าย ทำเอาออกจากอันนี้ มาไว้ที่เขียงอู้ร้อน ขึ้นไป หั่นดูซิ เป็นยังไงฮะเป็นยังไงแต่ใต้กล้องแผนมาข้างหน้าข้างล่างนี้ หืม หืม กินได้ไหม หืม Cook eventually นะบอกสุกโดยทั่วถึงกัน นะ ก็ยังมีน้ำฉ่ำๆอยู่ข้างใน เอาไว้กินนะน้ำเนี่ยไม่ได้เอามาบีบเล่นโชว์กล้องไม่ต้องทำไม่หาทำเสียดาย นะครับ นะอืมก่อนเสิร์ฟที่ร้าน ราด demi-glace หน่อย จิ้มกิน แต่เนื้อรองที่ร้านเนี่ย กับสูตรหมักที่มีอยู่นะครับ ดีกับซอสอันนี้มาก ชิมมีชูรี่ อันนี้กินเองนะ ปกติที่ร้านไม่เสิร์ฟให้อย่างนี้ เสิร์ฟใส่นี่แยกต่างหาก ดีผมกินเอง ก็ใส่มันเข้าไปทั้งหมดนี่แหละ อุ้ยอร่อย จูซี่ อูจูซี่มาก อู้ มาลองกินดู ไม่รู้จะลองทำไมนะ กินไอ้นี่อยู่แล้ว แต่ต้องกินให้ดูเดี๋ยวคลิปไม่สมบูรณ์ อ่ะ หั่น เวลากินนะครับ สเต็กเนี่ย อย่าไปดูไอ้พวกรีวิวกันมาก กินสเต็กเนี่ยให้กินคำเล็กๆ นะ ไม่ใช่ยัดไป <laughs> ตักหั่นมาให้ชิ้นเบลอยัดเข้าไปทั้งชิ้น โอ้ มันอร่อยมาก อย่างนี้ไม่ได้ กินสเต็กคำเล็กๆครับ เคี้ยวให้ละเอียด เนาะ กระบวนการก็อาหารเริ่มเหนื่อยปาก อร่อยว่ะ ก็ทำแล้วก็อร่อยอ่ะ กินแล้วก็อร่อยดีอ่ะ <laughs>